มันเน่ามันนั่นบ่
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวครับกำลังเปลี่ยนผ้าครับ
ทำไมไม่ชวนไอ้เจี๊ยบมา ไปก่อนนะถอยไป ไม่พอละ
เจ็บจะไปตีมัน
ว่าอยากลงแบบเนี้ยมันดราม่าเพราะว่า
หนึ่งสอง
ถ้าจับเปิดนั่นเหรอ ครับมันกิจนะ ส่งดวงวิญญาณเด้อ ไปสู่สุคติทุกดวงจิตวิญญาณ เอาพอยังพอแล้วจะได้นั่นออก เอามาเอาเข้ามา
ทิ้งสิ
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ทุกดวงจิตวิญญาณได้รับอนุโมทนาอันนี้นะ ดวงจิตวิญญาณ กรรมนายเวร หายใจจากไปโอ้ปวดหลังลูกบาดนี่ตาย มันใหม่เบิดแล้วก็ได้ไปอีกเยอะ
เออได้ได้ได้ เออเรากลับบ้านวันไหน
แม่ผมกำลังหาเงินที่โก
เริ่มควันละ ไม่ที่ว่าอะไรลาผู้กอง วันที่อะไร
อันนี้แม่ผมยัง
อ๋อต้องดูไอ้นั่นก่อนใช่ไหมต้องรอแม่ก่อนใช่ไหม
แม่ต้องโทรมาครับ
ไม่นี่คือดีครับ ไม่
ขายนะ
เปิด
แต่ มีตะเกียบหน่อย
จะไม่คิดได้ยังเห็นเนี่ยไม่นี่คือของข้าวดี
อย่าพึ่งอย่าพึ่งว่างก็แจ็ค
ว่างกัน เออยากอีกแล้วจิ
ใช่แทบไม่ได้ตัวนี้นะ
ว่าเย็น โอ้ เอาตามธรรมชาติเอา ก็เป็นคนแล้วคน สีแดง กูว่าพ่อได้เห็นพูด
พ่อมันคือทำไม
นี่บอลสูงที่มันซ่อน
มันเป็นยังไง
ได้ ครับ เขาเอาแต่ภาพ พอละ หยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วเมื่อคืนนี่คุณว่ามารับเมื่อคืนจะเป็นยังไง
ไลฟ์จาเดียวอยู่นะ
นี่หมวดเนอะ
อย่าเอาทับกันยังวะ
จ่าเก่งคือสิ
เอาใส่น้ำใหม่
จาเก่งโว้ย
หลายๆ
เป็นจาบ่ดีเลย
บ่มันอยู่ตรงๆมันแลนไปแลนมา
มันเป็นคนกล้องเจ้ามึงว่า
ไป
จะออกมาหรือเปล่าขึ้นนั่นมาหอดเนี่ย
รอสักครู่นะครับคุณนะ
จ้าไหนสัตว์
จะได้สัก
ไปคุยไปนั่นจะไป คุยกับเดียไปนั่นไป ไป เดียไปถ่ายรูปนี่ว่ะ
แล้วผมคนนั้นนะเฮ้ย ข้อแล้วมั้ง
มาแล้วมั้งนี่แม่
ถ่ายรูปที่ดอนแล้วก็ออก